จิตในใจของเรา เราต้องรู้ตามมันไปทุกเรื่อง สิ่งที่มันค้างอยู่ในใจเรานี่เป็นเรื่องสำคัญมาก รูปขันธ์นี้มันจะเป็นอะไรก็เป็นเรื่องของมัน นะ รูปขันธ์อย่างถ้าเรานั่งกันอยู่ที่นี่ก็เหมือนกัน ทุกคนที่นั่งอยู่ในที่นี่เหมือนกัน มันก็ไม่มีอะไรนี่มันมีแต่รูปขันธ์กับจิตเท่านั้น นะ มีแค่นี้เอง ในเนี่ยนะ มีแค่นั้นเอง ไม่มีอะไรหรอกนะ เพียงแต่จิตไปรับอารมณ์เข้ามาจากข้างนอกแค่นั้นเอง รับนามขันธ์รับอะไรต่างๆมาแค่นั้นเอง เพราะมันไม่รู้ ถ้ามันรู้แล้วเนี่ย รูปขันธ์ก็เป็นส่วนรูปของขันธ์ จิตมันก็เป็นส่วนของจิต มันไม่เกี่ยวกัน นะ อย่างตัวผมเองก็เหมือนกัน เหมือนคนติดคุก ไปเชียงรายถ้าไม่อยู่ในโรงพยาบาล ในห้องโรงพยาบาล ก็ไป จำวัดที่บ้านโยม ก็อยู่ในห้อง ก็อยู่ในห้อง พอมาวัดก็อยู่ในห้อง ไม่ได้ออกไปไหนเลย เนี่ย มันเป็นแต่ธาตุขันธ์ มันถูกเหมือนถูกจองจำอยู่ แต่จิตมันไม่ได้ถูกจองจำแล้ว นะ มันก็อยู่ได้ เนี่ย อยู่ได้มาหลายพรรษาแล้ว ก็เป็นอย่างนี้แหละ นะ แต่ก็พยายามฝืนที่จะเดินอยู่ นั่นแหละ พอเดินมามันก็มึน เนี่ย มึนแล้วมันก็ ใจสั่นนะ พอใจสั่นแล้ว ลมหายใจมันจะขาดเนี่ย มันจะเป็นช่วงเป็นขาด เป็นช่วงเป็นตอนของมันขึ้นไป แต่ที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือจิตของเรานั่นแหละ ธาตุขันธ์จะเป็นยังไงก็แล้วแต่ จิตของเราเป็นเรื่องสำคัญที่สุด อย่าให้มีอะไรค้างค้างอยู่ ตัวนี้เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะ บริสุทธิ์ไง ผู้บริสุทธิ์ต้องเป็นผู้ที่บริสุทธิ์จริงๆ ภายในจิตจะต้องไม่มีอะไรมาค้างค้างอยู่ นะ เพียงแต่ได้รับรู้รับทราบตามเป็นจริงเท่านั้น ทุกอย่างรู้อยู่เหมือนเดิม รู้อยู่ทุกอย่างเหมือนเดิมนะ มันก็เหมือนอย่างกับตัวนี้นะ มากระทบมือเราป๊อบก็ตกลงไปแค่นั้นเอง นะ อารมณ์ก็เช่นเดียวกัน มันมาถูกเราป๊บเรารู้แล้วว่ามันถูก ถ้าไม่รู้เลยเราก็ไม่ถูก เราก็ไม่รู้เรื่องอะไรสักอย่าง นะ มันจะต้องรู้รับรู้รับทราบหมด มันถูกเราป๊บมันก็ตกหายไป ตกหายไป อารมณ์ก็เช่นกัน นามขันธ์ก็เช่นกัน โลภโกรธหลงทั้งหลายก็เหมือนเดียวกันหมด มันมาถูกแล้วต้องล่วงไป ถูกแล้วต้องล่วงไป นะ มันจะต้องเป็นเช่นนี้นะ อย่าให้มันมีอะไรอยู่ในจิตในใจ การมีอะไรอยู่ในจิตในใจนี่เป็นสิ่งที่ไม่บริสุทธิ์นะ ให้เอาออก ทุกสิ่งทุกอย่างต้องเอาออกไปซะนะ เปิ้นก็เหมือนกันนะ อยู่กับโลกภายนอกเนี่ยนะ โลกภายนอกมันมีคนอิจฉาริษยา คนจงเกลียดจงชัง เราอย่าให้มันค้างค้างอยู่ในจิตในใจของเรา การที่ไม่ให้มันค้างค้าง เราจะดึงมันออกก็ไม่ได้ ดึงออกดึงออกก็ไม่ได้ สิ่งที่จะเอาออกได้ก็คือรู้มันตามจริงเท่านั้น เมื่อรู้ตามจริงมันก็จะออกไปออกไปออกไปของมันเอง นะ อารมณ์ทั้งหลาย อยู่กับโลกมันก็เป็นอย่างนั้นแหละนะ มันไม่มีอะไรหรอกนะ ถึงเราจะอยู่กับโลกแต่เราก็อยู่ให้อยู่เหนือโลกนั่นแหละ คือว่าไม่มีอะไรนั่นแหละนะ อยู่กับโลกสมมุติแต่ให้อยู่เหนือโลกสมมุติขึ้นไป นะ อันนี้ก็สมมุติให้ฟังว่ามันอยู่เหนือโลกสมมุติ ที่จริงมันไม่ได้อยู่เหนือโลกสมมุติหรอก มันอยู่กับโลกสมมุตินี่แหละ คลุกคลีอยู่ด้วยกันนี่แหละ คลุกไปคลุกมาอยู่ด้วยกันนี่แหละ เหมือนสิ่งของเขย่าเขย่าเขย่าอยู่ร่วมกันอยู่ทั้งนั้นแหละ เป็นก้อนหินก้อนดินก้อนทรายเขย่าอยู่ในขวดเดียวกันนั่นแหละ แต่มันไม่สามารถที่อะไรก็ไม่สามารถที่มาติดมันได้อีกแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างไม่สามารถที่มาติดข้องอยู่ในจิตในใจของเราได้อีกแล้ว นะ เราต้องใช้มันให้เป็น นะ ใช้มันเป็นแล้วมันจะมีประโยชน์ต่อเรา นะ เมื่อใช้มันไม่เป็นมันก็มีโทษต่อเรา เนี่ย สิ่งสมมุตินะ มันเป็นของมันอยู่อย่างนั้น เพราะว่าเราไม่รู้เราไปยึดมันไว้นั่นคือเรา ไม่รู้ตามเป็นจริง เราใช้มันไม่เป็น ผู้ที่ใช้มันเป็นแล้วน่ะ คือผู้ที่ยอมรับมันแล้ว นะ อ๋อ มันเป็นอย่างนี้ของมันเอง เนี่ย อ๋อ โกรธมันก็รู้ มันก็แค่โกรธแค่นั้นเอง อ๋อ หงุดหงิดก็รู้หงุดหงิด คือเรายอมรับมันนะ ตั้งแต่พระพุทธเจ้าเราสาวกที่เป็นพระอรหันต์ จนมาถึงปัจจุบันนี้ก็เช่นเดียวกัน ท่านก็ใช้อย่างนี้เหมือนกัน คือยอมรับมันนะ คนที่ยอมรับไม่ได้นั่นแหละ คืออยู่ในโลกนี้อยู่กับโลกสมมุติก็ไม่ได้ จะไปอยู่กับใครก็ไม่ได้ คือไม่ยอมรับความจริง ความจริงเนี่ยมันเป็นสิ่งไม่ตาย มันเป็นสัจธรรม มันเป็นของมันอยู่อย่างนั้น เราจะไปเปลี่ยนแปลงความจริงไม่ได้ เมื่อเราอยู่ในโลกของความสมมุติเนี่ยนะ เราต้องยอมรับความจริงที่มันมีอยู่แล้ว มันเป็นสัจธรรม มันเกิดขึ้นเรายอมรับมันซะ พอมันโกรธเกิดขึ้นเราจะมาเปลี่ยนแปลงมันให้มันไม่โกรธมันก็ไม่ได้ เพราะมันโกรธก็รู้ว่ามันโกรธไง ก็แค่นั้น คนคนนี้นิสัยอย่างนี้ จะไปเปลี่ยนแปลงนิสัยเขาไม่ได้ จะให้เขาเป็นไปดั่งใจเราก็ไม่ได้ เราก็ต้องปล่อยเขาไป เขาก็เป็นของเขาอยู่อย่างนี้แหละ นะ ทุกคนก็เป็นของเขาอยู่อย่างนั้นแหละ เนี่ย เหมือนธรรมชาตินั่นแหละ ก็เป็นของมันอยู่อย่างนั้นแหละ นะ มันเป็นสัจธรรม อารมณ์ทั้งหลาย นามขันธ์ทั้งหลาย รูปขันธ์ก็เหมือนเช่นเดียวกัน มันก็เป็นของมันอยู่อย่างนั้นแหละ รูปขันธ์ก็คือมันก็ต้องมีแก่ มีเจ็บ มีตาย มันก็เปรียบเหมือนถ้วย ต่างๆที่เราใช้สอยอยู่นี่แหละ ใหม่ๆมันก็ดีซื้อมาใหม่ๆมันก็สะอาดหมดจดใหม่ ไม่มีบิ่นไม่มีอะไรสักอย่าง ต่อไปมันก็มีบิ่นมีทรุดโทรมมีเสียหายก็ต้องทิ้งมันไป มันก็เช่นเดียวกับร่างกายของเรานั่นแหละร่างกายของเราก็เช่นเดียวกัน มันก็ต้องมีบิ่นมันต้องมีทรุดโทรมมันก็ต้องเสียหาย ซ่อมได้ก็ซ่อมซ่อมไม่ได้ก็ไม่เห็นเป็นไรมันเป็นสัจธรรม จะให้มันดีอยู่ตลอดมันเป็นไปไม่ได้เพราะมันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตานะมันเป็นสัจธรรมของมันจริงๆในตัวนี้ หากเรายอมรับมันแล้วเราก็มีสุขถึงธาตุขันธ์จะไม่ดียังไงก็แล้วแต่เราก็มีสุข สุขนี้ไม่ใช่เป็นสุขเวทนาแต่เป็น สุขที่เหนือสุขเวทนาไปแล้วสุขเวทนานี้เป็นสุขของโลกสมมุติเท่านั้นเองนะเป็นโลกของสมมุติเท่านั้นเองสุขเวทนาสุขตัวนี้เอาไว้ไม่ได้สุขตัวนี้อย่างเคยเปรียบให้ฟังนั่นแหละ เอาไว้ไม่ได้เมื่อมีสุขแล้วมันต้องมีทุกข์อย่างแน่นอน เนี่ยมันก็อยู่ท่ามกลาง ความวุ่นวายนั่นแหละความสุข บรมสุขอยู่ท่ามกลางความวุ่นวายนั่นแหละ พอเราเอาความวุ่นวายออกไปแล้วความชุ่มเย็นนี่ความเย็นอกเย็นใจก็อยู่ตรงนั้น ตรงนั้นแหละที่เราต้องการกันคือตรงนั้นแหละที่มาปฏิบัติธรรมกันเราไม่ได้ต้องการตรงไหน นะความร้อนก็อยู่ท่ามกลางความเย็นความเย็นก็อยู่ท่ามกลางความร้อน กองไฟมามันมีกองไฟเกิดขึ้นมันก็มีความร้อนเมื่อดับไฟไปแล้วความเย็นก็อยู่ที่ความร้อนนั่นแหละนี่ต้องการตัวนั้นแหละอยู่ในโลกสมมุตินี้นะเมื่ออยู่ในโลกสมมุตินี้แล้วความวุ่นวายต่างๆมันเกิดขึ้นอยู่ตลอดทุกเวลาเพราะมันเป็นสัจธรรมมันเป็นของมันอยู่อย่างนั้นมันมีหน้าที่ของมันอยู่อย่างนั้นเมื่อมันเข้ามาแล้วเราเอามันออกเอาความวุ่นวายเอาความร้อนออกความชุ่มเย็นก็กลับเข้ามาแทนที่นั่นแหละตัวนั่นแหละสิ่งที่ต้องการแล้วนะขอให้ทุกท่าน มีความเพียรมีความตั้งใจนะถึงแม้ว่าหลวงพ่อจะอาพาธไม่ได้ออกมาพบปะพวกเราแต่ขอให้ เมื่อมีปัญหาเกี่ยวกับการปฏิบัติธรรมหรือว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่ให้เข้ามาหาได้ทุกเวลานะ เพราะประตูหลวงพ่อจะเปิดไว้พวกเราก็รู้แล้วว่าจะเปิดไว้ด้านข้างนะ ไม่ว่าตอนกลางคืนหรือกลางวันจะเปิดไว้ที่ด้านข้างตลอดนะ ข้างหน้าจะไม่เปิดไว้นะจะเปิดไว้ด้านข้าง นะขอให้ตั้งใจกันนะ เป็นห่วงแต่วรพลนี่แหละนะให้รู้ทันเท่าทันทุกอย่างแค่นั้นเองก็จบนะ รู้เท่าทันแค่นั้นเองมันเป็นสัจธรรมมันเป็นของมันอยู่อย่างนั้นแหละ ถ้าทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาเกี่ยวข้องภายในจิตของเราให้รู้มันนะ รู้มันแล้วก็จบเลยจบเลยจบเลย เหมือนอย่างนี้แหละมันมาถูกปั๊บก็ล่วงแค่นั้นเองใช่ไหมล่ะมันต้องถูกก่อน ถึงแม้ว่ามันจะมาถูกเข่าเราเราก็รู้ ถึงแม้ว่าคนจะมาจับแข้งจับขาเรากี่คนกี่มือเราก็รู้ เรารู้หมดแล้วมันก็ทำอะไรเราไม่ได้ เรารู้จักมันหมด เมื่อรู้จักมันมันก็ออกไปหมดแค่นั้นเองนะ ก็ให้มีความเพียรนะอดทนนะ พรุ่งนี้หลวงพ่อก็ได้ไปหาหมออีกแล้ว พรุ่งนี้ นั่นแหละ
วันนี้ไม่ได้ไปเหรอครับวันศุกร์
ป๊อปแป๊บป๊อปแป๊บวันนี้ไม่ใช่วันศุกร์
พรุ่งนี้
วันนี้วันพฤหัส
พฤหัสเหรอ
ก็จะต้องได้ไปหาหมออีกแล้ว
หลงแล้ว
ป๊อปแป๊บป๊อปแป๊บเท่านั้นเอง
หลงวันแล้ว โอ้
เอาละแค่นี้ก่อนนะ ทรัพย์สินเงินทอง ของมีค่า รวมทั้ง ที่ดินที่นา รถ บ้าน ตัวของเราเองคือรูปประขันธ์ตัวนี้ พ่อแม่ สามีภรรยาบุตร ญาติพี่น้องเพื่อนฝูง รวมทั้งหมด ที่อยู่ในโลกสมมตินี้ ตั้งอยู่ในโลกใบนี้ รวมทั้งเทวโลกพรหมโลกทั้งหมดไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่ของเราทั้งนั้น คิดดูสิรูปประขันธ์ตัวนี้ รูปประขันธ์ก็หมายถึงร่างกายของเรา ยังไม่ใช่ของเราเลย คนไม่เข้าใจกัน ถ้าหากได้เรียนรู้คำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วจะเข้าใจ แต่ทำไมมีน้อยนิดเหลือเกินที่มาเรียนรู้ เพื่อที่จะให้เข้าใจในตัวนี้ ถ้าหากเรียนรู้แล้วเข้าใจแล้ว บ้านเมืองก็คงจะสงบสุขขึ้นอีกมาก มากกว่านี้อีกเยอะเลยทีเดียว โลกทั้งโลกนี้ก็จะอยู่กันอย่างสันติ อยู่กันอย่างมีความสุข ถ้าหากได้มาเรียนรู้คำสอนของพระพุทธเจ้า ให้ถึงแก่นจริงๆ ให้เข้าสู่มรรคผลนิพพานกันจริงๆ การเรียนรู้นั้นมันก็ไม่ได้ยากเลยอย่างที่เราคิดกัน พวกเราทั้งหลายและอีกหลายๆคนที่ไม่ได้มาอย่างที่แห่งนี้ ก็ไปตั้งกั้นกันไว้แล้วว่ามันยาก เราไม่น่าจะเข้าใจได้หรอก คิดกันแต่อย่างนั้น ที่จริงมันเป็นเรื่องไม่ยาก เข้าใจได้กันทุกๆคน ขอให้มันประพฤติปฏิบัติกันทุกๆวันเท่านั้นเอง ใช้เวลาไม่นานหรอก เราก็จะรู้ เราก็จะเข้าใจแล้วทีนี้ว่า ร่างกายของเราที่เราเดินไปเดินมา ใช้มันไปหาเงินหาทอง ใช้มันไปหาความสุข ทุกข์ไม่ต้องหามันวิ่งเข้ามาหาเอง นะ ตัวนี้ไม่ต้องพูดถึง นะ <laughs> ทุกข์เนี่ยนะ มันเข้ามาหาอยู่แล้ว ตัวนี้แหละ ไม่ใช่ของเรา เราก็ยังไม่รู้ นั่น คิดดูเถอะ ถ้าหากได้เรียนรู้แล้วเนี่ย เราก็จะเข้าใจทั้งหมดอย่างแจ่มแจ้ง ชัดเจน อยู่ในจิตในใจของเราเอง ในเรื่องนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นไม่ใช่ของเรา รูปประขันธ์ก็ไม่ใช่ของเรา คือร่างกายตัวนี้ เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ อารมณ์ทั้งหลายทั้งหมดทั้งสิ้น ก็ไม่ใช่ของเรา เราต้องทิ้งมันไว้ในโลกใบนี้ ถ้าหากเรียนรู้ชัดเจน แจ่มแจ้งภายในจิตในใจแล้ว เราหมายถึงตัวภายนอก สติปัญญาภายนอก ทำไม่ได้ สติปัญญาภายในจิตต่างหาก มันจะทิ้งของมันเอง มันจะปล่อย มันจะวางเอง แล้วให้มันเป็นอยู่ในธรรมชาตินี้แหละ ให้มันเป็นของมันอยู่อย่างนั้นแหละ มันเป็นของมันมาตั้งนมตั้งนานแล้ว เรามายึดเอาแค่นั้นเองว่าเป็นของเรา เราเลยเกิดทุกข์ ยึดสุขนี่ว่าเป็นของเรา ยึดทุกข์ก็ยึด เห็นไหม ถ้าไม่ยึดจะทุกข์ได้ยังไงล่ะ ดีใจเสียใจโลภโกรธหลงหงุดหงิดเสียใจน้อยใจรำคาญนี่ ความตนีทีเหนียว ความอิจฉาริษยา ความอยากดีอยากเด่นอยากได้หน้าได้ตาทั้งหลาย และยังอีกมากมายนะ อารมณ์ที่ยังไม่ได้เอ่ยมันออกมา เราไปยึดไว้หมด ที่ยึดก็เพราะเราไม่ได้เรียนรู้คำสอนของพระพุทธเจ้า เมื่อยึดแล้วอย่างเช่นยึดความโกรธอย่างเงี้ย มันก็โกรธที่โกรธถึงขั้นที่ต้องวางแผนไปฆ่าคนอีก ฆ่าคนแล้วตำรวจมาจับเราอีก จับแล้วเราไปประหารอีก ทั้งๆที่รู้อยู่ว่าถ้าหากตำรวจจับได้ถึงฆ่าคนตายแล้วเนี่ยนะ โดยไตร่ตรองด้วยก่อนด้วยเหตุด้วยผลแล้วต้องประหารชีวิตอย่างแน่นอน อารมณ์นี้แหละเข้ามาเล่นงาน เราก็เป็นไปตามอารมณ์ของมันโดยที่ไม่รู้ตัว สงสารมาก ก็อย่างเช่น แดดร้อนๆเนี่ยนะ ร้อนจัดๆเนี่ย คนก็ไม่รู้ว่าแดดมันร้อนจัด ก็ไปตากแดด เป็นลมแล้วเป็นลมอีก คิดดูเถอะ ก็ยังไม่รู้ตัวเองว่าเป็นลมเพราะแดดนี่แหละ ไม่สบายผิวหนังลอกไม่เกรียมหมด ก็ยังไม่รู้ว่าเพราะแสงแดดนี่แหละ ก็ยังไม่รู้ตัวอีก ฝนตก ก็ไปยืนตากฝนอยู่ไม่รู้จักหลบ หลบก็ไม่เป็น จนปอดบวมเข้าโรงพยาบาล เป็นหวัดเป็นไข้ แทบล้มแทบตาย พอหายแล้วก็ไปอีก ไปยืนอีก ปอดบวมอีก เป็นไข้ เข้าโรงพยาบาล แทบล้มแทบตายอีก ซ้ำแล้วซ้ำอีก ก็เพราะไม่รู้ เปรียบก็เช่นนี้ อารมณ์ทั้งหลายก็เช่นกัน ความโลภ ความโกรธ ความหลง หงุดหงิด เสียใจ น้อยใจ ทั้งหลายเราเอามาเป็นของเรา โดยที่เราไม่รู้ ถ้าเรารู้แล้วเราก็ไม่ต้องไปตากแดด ไม่ต้องไปตากฝน ไม่ต้องวิ่งไปหาลูกเห็บตกใส่กระบาล กระบาลแตก ศีรษะแตกเลือดไหลอาบ ซ้ำแล้วซ้ำอีก เราก็ไม่ไปแล้วนี่ ถ้าเรารู้แล้ว เรื่องอะไรล่ะ ของเหล่านั้นมันก็เป็นธรรมชาติเหมือนกันนะที่เรามองไม่เห็น เมื่อเราเรียนรู้แล้ว เราก็จะมองเห็นมัน เมื่อมองเห็นมันแล้ว เราก็ไม่จับมันแล้วนี่ คิดดูดีๆ มาเรียนรู้กันเถอะ นะ พวกเรานี่นับว่าเป็นบุญแล้ว ที่เกิดมาเป็นคนพุทธ พบพระพุทธศาสนา ได้เรียนรู้คำสอนของพระพุทธเจ้า เมื่อได้เรียนรู้แล้วขอให้ทำให้ถึงขนาด ต้องปล่อยให้มันเป็นของโลกนี้ ถ้าข้ามเข้าไปอยู่ในฝั่งพระนิพพานแล้วเนี่ยนะ มันไม่มีพวกนี้ ไม่มีรูป ไม่มีเวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ ไม่มีอารมณ์ทั้งหลายทั้งหมดทั้งสิ้น มันไม่มีพวกนี้ โลกนี้หายวับไปกับตา ร่างนี้ก็หายวับไปกับตา ชั่วขณะจิตเท่านั้นเองเข้าไปในนั้น จะเข้าใจชัดเจนทั้งหมด เมื่อกลับออกมาแล้ว เราก็มาใช้รูปขันธ์ตัวนี้อยู่ ใช้อยู่เหมือนเดิม นามขันธ์ก็เหมือนกัน เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ อารมณ์ทั้งหลายก็เหมือนกัน มันเข้ามาแล้วพอรู้ปั๊บก็ออกหายไป รู้แล้วก็หายไปเท่านั้นเอง บางตัวไม่มาเกาะจิตเกาะใจด้วยซ้ำไป เกาะไม่ได้ บางตัวก็มาเกาะพอให้รู้แค่นั้นเอง รู้แล้วก็ดับ รู้แล้วก็ดับเท่านั้นเอง ขอให้ตั้งใจปฏิบัติ ประพฤติตามคำสอนพระพุทธเจ้าเถอะ เป็นสิ่งดี ขอให้ตั้งใจทำนะ วันนี้ไม่มีเสียงนะ มึนๆอยู่ พูดก็สับๆสนๆอยู่ หวังว่าคงเข้าใจกันอยู่นะ ขอให้ตั้งใจทำกัน ขอให้ทุกท่านที่มาอย่างที่แห่งนี้ ได้ฟังธรรมนี้ จงเจริญในธรรม ยิ่งยิ่งขึ้นไปเทอญ